สวัสดีครับมาดูวิธีการทำวัตถุซ้ำๆกันนะครับแล้วสามารถเอามาทำแบบนี้ได้นะครับ ง่ายๆนะครับสร้างวัตถุขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็จะทำการ Copy นะครับกด Alternate ไว้นะครับแล้วก็ กดลากมาใช่ไหมครับแล้วเรากด Shift ด้วยเพื่อให้มันตรงนะฮะ อ่าแล้วตรงเสร็จปุ๊บเราปล่อยใช่ไหมครับกดคราวนี้เราต้องการสร้าง ต้องการให้มันทำซ้ำแบบนี้นะฮะที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้นะกด Ctrl D Dog นะฮะ Ctrl D นะฮะเดี๋ยวมันก็จะแล้วก็มันก็จะทำการซ้ำให้แบบนี้ซึ่งเราเอาสามารถเอาเทคนิคนี้มา ทำแบบนี้ได้นะครับหรือจะทำพวกรูปเฟืองพัดลมอะไรแบบนี้นะครับให้มันเท่าๆกันนะครับ วิธีการทำทำซ้ำนะฮะมัน Ctrl D เนี่ยคือมันจะ repeat คำสั่งสุดท้ายนะครับที่เราใช้ก็คือเมื่อกี้ copy ใช่ไหมมันก็จะซ้ำๆๆไปโอเคคราวนี้วิธีวิธีการ ทำอันนี้นะฮะเดี๋ยวผม copy วัตถุอันนี้มาก่อนนะครับเพื่อรวดเร็วโอเคตอนนี้แต่สังเกตดูว่าตอนนี้จุดหมุนเนี่ยมันอยู่ตรงกลางตรงนี้นะฮะจุดหมุนเราต้องทำการเปลี่ยนจุดหมุนมาอยู่ที่ปลายตรงนี้นะฮะแล้วให้มันหมุนรอบนะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับใช้เครื่องมือ rotation tool นะครับเนี่ยครับ rotate tool นะครับกดไปนะครับแล้วตอนนี้เห็นไหมครับจุดหมุนมันอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้ก็ pivot point นะครับมันอยู่ตรงกลาง เราต้องมาตรงนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ต้องมาไว้ตรงที่ปลายตรงนี้กด alternate ค้างไว้นะครับเราคลิกหนึ่งทีมันจะเจอกับหน้าต่างนะครับ อ่ากดหน้าต่างเนี่ยเจอหน้าต่างคราวนี้ผมตั้งไว้ลบสิบแล้วกันนะครับลบสิบถ้าลบสิบเนี่ยมันจะไปทางขวานะครับแต่ถ้าเราสิบเฉยๆเนี่ยจะไปทางซ้ายถ้าเรากด preview ด้วยนะกด preview ดูด้วยจะได้เห็นโอเคอันนี้เอาลบสิบห้าแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้ให้มันหมุนตามตามตามเข็มไปแล้วกันนะครับกด copy ไว้นะครับอ่าแค่นี้เองแล้วเรากด Ctrl D มันก็จะ repeat โอเคถ้าชอบเทคนิคแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามครับสวัสดีครับ